ค่ะ
ขอบคุณไปยังสปอนเซอร์ก็จะเป็นสบู่อิงออน
ระเบียบวาทศิลป์ค่ะ พาเพื่อนมาดูหมอลำครับ
สวยจริงอิงออนได้พ่อฝากพี่น้องไว้นำนะครับพร้อมกับบริษัทบุญรอดนะครับเทรดดิ้งนะครับพร้อมกับบริษัทกรุงเทพบันเทิงนะครับวันนี้ที่นำพาคาราวานของระเบียบวาทศิลป์มาหาพี่น้องครับ
และการระบบไฟนะครับขอบคุณเป็นอย่างดีเพียงกรุ๊ป
ครับ
นะครับแต่ว่าพัฒนาลงตัวแล้วพี่น้องเดี๋ยวคอยขยับขยายไปสร้างไฟมาหลายอยู่
ครับ
นะครับ
แต่มื้อนี้แดนเซอร์สิบ่หาวปานใด
ไม่อยากว่า
เต้นอยู่หลังตู้ลำโพง
วันนี้พาซุปตามาดูหมอลำครับ
คนงาม งานโชว์พี่น้องเบิ่งแบบเต็มรูปแบบแต่ว่ามาหลอกหนาว่าสิอัดกวนเต้ยให้พี่บอกพี่น้องตรงๆเนาะ
น่ารักเป็นกันเองมาก
สคริปต์ของ
สวัสดีค่ะ
ฤดูกาลนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งก่อน
แม่ครับการที่ตามประเพณีเข้ามารอบแรกก็คือสิบไปในเตยหลายเจียพี่น้องไปเบิ่งโชว์แบบสมบูรณ์แบบว่าตัดนะครับมารอบหน้าจะสิอัดกวนเตยให้เนาะอันนี้บอกพี่น้องเข้าใจนะครับ
ครับผม อันนี้ตกลง
กระเป๋าผู้ใดตกคนพี่น้องครับติดต่อเราไปด้านหลังเวทีนะครับเด้อกระเป๋าสีเขียวนี่หน่อยตอนนี้มีเพชรอยู่ในนี่30 กะรัตนะครับทอง 20 เซน
แม่นบ่ล่ะ บ่แม่นมีแต่ถุงยางอนามัยติ
จ้า
หากน้องจริงใจ คือปากเบากับคนดี น้องก็อายคนนี้ ตกมาหลายปีบ่เคยมีท่าที ให้น้องรู้ตนคนอุบลแน่เด้อน้องลา ย้อนคำว่า สัจจา อายเกิดมา อาลาออนไลน์ บอกหักอายแล้ว ให้ฮักจริงอย่าทิ้งอายไป อายต้องเสียใจ น้ำตาไหล ลงสองตาอาย บอกหักอาย ไอ้ฮักจริงก็ทิ้งอายไป อย่าปล่อยอายต้องเสียใจ มันน้ำตาไหล ลงสองตา จริง
คนดังให้ นี่แหละคนนี้แหละฉายาหมอลำดารา
ตามมาดูหมอลำค่ะวันนี้ค่ะ
แต่ว่าเมื่อกัน
ใช่ค่ะ พี่ดิวชอบดูหมอลำค่ะ
เพราะว่า
ค่ะ
นี่เป็นมือที่
หล่อมากเลยค่ะ
ที่สามที่สี่พี่น้อง
โอเค